อืม
ครับ
อันดับแรก
อันดับแรกผู้บางคนเขาก็สิเขียนโน้ตติดไว้ก่อน
อืมโดเรมีฟาซอลลา
เพราะว่า ลักษณะการเป่าแคนนี่มันสิบ่คือพิณเดะ พิณมันสิไล่ขั้นลงมาโดเรมีฟาซอลลาทีโด
อ๋อครับ
แต่ว่าเพิ่นนี่บ่คือบ้านเขา คือว่า
ไล่ขึ้นบ่
แบบใช้จังหวะ เอ่อ สัมผัสเอาคือกันกับคีย์บอร์ดนี่นะ
อ๋อ
คีย์บอร์ดไอ้ของคอมพิวเตอร์นี่
อ๋อ
เช่นลาเพิ่นก็อยู่นี่ลา
อืม
นี่คือเสียงลา
เสียงมา
ครับ
เสียงหมาเสียงแพะ
<chuckles>
ว่าสมมติว่าผมเอารายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิงแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิงแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพี่พ่อครับสวัสดีครับวันนี้ช่องโลกของเผิ่งมาเถียงหน้าบ้านอาจารย์โต่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
หรือว่าช่องศาสตร์ศิลป์ถิ่นอีสานเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ศาสตร์ศิลป์ถิ่นอีสานผู้คนเจงเรื่องแค้นเรื่องพิณครับพี่น้องตัวของเผิ่งมันเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องกันเป็นญาติญาติของพญาเผิ่ง
อืม
ได้มาหมองนี่หมองพญาเผิ่งมาเลี้ยงงัวตั้งแต่เป็นนิดหน่อยหาเก็บเห็ด
อืม
คาเห็ดเห็ดไข่เนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดขาเฮ็ดไข่เฮ็ดปวกไปซั่นล่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามซื้ออีพอซื้อ
ซื้อหยังซื้อจริงซื้อเล่น
ซื้อซื้อเขาเจ้าเอิ้นอยู่บ้านนี่พอ
ซื้อสิบซื้อฤาษี
โอ้โอ้พอ
ซื้อ
พระ
ฤาษี
จริง
ฤาษี
พอ
อืมเออฤาษีเออ
ฤาษีซื้อสิบ โอ้ใครได้ขันเจ้าเก้าคำเก้าออกมาเนี่ยขันว่าสันไปว่าเป็นนี่ขันเก้า
เออ
พอสิบอยู่บ้านโน่นโน่นสำราญเนาะ
โนนสำราญครับ
ตำบลทำแค
ตำบลทำแก่
อำเภอตะการพืชผลจังหวัด
อำเภอตะการพืชผล
อาจารย์ตรงอายุบ้านเดียวกันเนาะครับเนาะ
บ้านเดียวกัน
ครับผมบ้านเดียวกันครับ
พี่น้องกันพี่กันหั่นละ
อันนี้กับว่าแม่น อ้ายเฉลิมพลบ่แม่นได้เนี่ยนะนะ
<laughs> แม่นกันแม่นเฮือนเบิดหรือใจนอกกันเบิดแม่นเอาเบิดเลย
พี่น้องกันนามสกุลเดียวกัน นามสกุลเดียวกันก็พญเผิ่งนามสกุลนายบุญมีดอกพุธ อาจารย์ตรงชื่อ
อ่า สุพรรณวัฒน์ คำแดงครับ
สุพรรณวัฒน์คำแดงครับ
นามสกุลคำแดง
พี่น้องเขาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเพิ่นได้ด้วยครับศาสตร์ศิลป์ถิ่นอีสานมื้อนี้สิให้ผู้เฒ่าล่ำให้ฟัง
อืม
เป็นแต่ล่ำมวนได้ยินเขาจะว่าล่ำมวนน้องมันจะบาดเนาะพอเนาะ
ว่า ก็ลองมึงก็ลองมึงซั่นแหล้ว
<laughs>
มันเป็นบ่เป็นเฮ็ดจังได๋ล่ะดำบ่มีครูบาอาจารย์หยังนี่
อืมอันอีพ่อบ่ไปหาครูบาอยู่วัดเนาะจังมีครูบา
โอ้ยบ่ไปแล้วเนาะครูบาอยู่วัดบ่ดีได้หยังเป็นจะเทศให้ฟัง
อันนี้แค้นแค้นแค้นอาจารย์ตรงนะครับนี่
ซื่อ
แคนครับ แคนเฮ็ดเองครับตัวนี้
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเลยติ
แม่นครับแม่น
ประกอบเองเนี่ย
ประกอบเองพู้นไม้เฮ็ดแคน
อืม
โอ้นี่ไม่เฮ็ดไม่แค้นตินี่
แม่นนี่ไม้แคน
อืม
โอ้ยมันว่าไม่แล้วว่ามันไม่โจทย์ไม่หยัง
โอ้เอามาเบิ่ง ว้าย
แค่ไม่แค่ไม่ใหญ่กว่านี้นะครับ
มัน
นี่ละไม่มา
ไม้ลูกแคน
เออไม่ลูกแค่แม่นี่ครับแม่
ไม่ลูกแค้นเออ
อืม
เออไม้ลูกแคนนี่
ว่ามันไม่แค้นทำไมแค้นก็ต้องเป็นไม้ตะเคียน
แม่มันใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้แม่นี่ครับ
เออ นี่เราไม้ลูกแคน
เฮ็ดปีอันปีผู้ให้เป็นบ่
เป็นเป็น
มีบ่อยู่นี่
ปีเป็นมี
บ่บ่ทันบ่ได้เฮ็ดไว้อยู่ตอนนี้
เฮ็ด
โอ้
มีอยู่บ่เป่า
แต่ว่ามี
แม่พี่น้องครับ
ก็เป่าเป็น
ใครอยากได้แค้นก็สั่งได้ครับ
อืม
อืม
สั่งผ่านโลกของเพิ่นก็ได้
เออ
ยามเพิ่นเฮ็ดฤาษีก็มาเบิ่งประจำคู่มือคู่มือเฮ็ดแช่นก็ดี
ครับแคนแคนก็เป็นแคนสำเนียงของอุบลครับ
โอ้
เป็นแคนที่เฮ็ดขึ้น
โอ้เฮ็ดเฮ็ด
สกุลสร้างเมืองอุบลครับเป็นของ สำเนียงเป็นของเมืองอุบล
โอ้โอ้เป็นของอุบล
บ่คือกันเด้ บ่คือกันของร้อยเอ็ดก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเสียงแคนมันบ่คือกัน
อืม
อันนี้อันนี้เป็น
อันอันนั้นแค้นหยังตัวนั้นแค้น
แค่ไทยครับ
แค้น
ครับ
<laughs>
มันอยู่ไทยครับ
อัน ไม่ไม่นี่แปลมาจากไสครับ ที่ว่า
ไม้นี่ไปเอามาจาก
นครพนมบ่
อ่านครพนมแม่นอยู่ครับเพิ่นเพิ่นเอามาอีกเทื่อหนึ่งแต่อยู่บ้านเราก็มี
มีอยู่บ่
บ้านเราอยู่ เชียงใหม่ก็มีอยู่
โอ้อยู่เขตอุบลก็มีไม้อันนี้เขาเอิ้นไม้ไม้ไม้แค้นไม้ชื่อไม้มันอีหลี
แม่น ชื่ออีหลีมันนี่บ่ ชื่อว่าไม้ไม้เหี้ย
อืม โอ้ไม้เหี้ย
ไม้ตัวนี้ชื่อว่าไม้เหี้ย
บ่แม่นโอ้บ่แม่นไม้ตกบ่แม่นไม้เงินไม้ทอง
ครับ
ไม่ไม้
อ่าไม้ไผ่เหี้ย
ไม้ไผ่เหี้ย
มันเป็นชื่อคนเฮาคน
คำว่าเหี้ยก็คือมันบ่สามารถเอาไปเฮ็ดแนวอื่นได้
โอ้คือจังไห้นาเหี้ยเฮานี่โอ้
แม่น เหี้ยหรือเหื้ออันเดียวกัน
ท่านคน ท่านคนก็ขึ้นคนเหี้ย
ไห้นาเหือไห้นาเหี้ยอันเดียวกันครับพี่น้อง
<laughs>
อันเฮ็ดเฮ็ดจังไดจังมีแรงดลบันดาลใจอยากให้มาเฮ็ดแค้น
ก็ ที่แรกก็
มักมักบ่
ฮะมันก็มีความมักอยู่ในหัวใจแหละครับก่อน เป่า แต่แต่กี้อยู่กรุงเทพเป่าแล้วบัดมันมันเพแล้ว ก็ถิ้มซื่อๆ
อืม
ก็เลยสร้างแรงบันดาลใจขึ้นมาเฮ็ด แล้วก็ซ้อม
พร้อมเฮ็ดเองพร้อมบัดเฮ็ดผลิตแค้นเองพี่น้องมื้อนี้ครับ
ครับผม ครับ
อืม
ผมนึกว่าเฮ็ดเฮ็ดแค้นก็เป็น
อืม
บัดนี้อั่นสมมุติว่าผมบ่เคยเป่าดิบๆนี่ อ่าสมมุติว่า ผู้โต้งสิให้สิสอนผมนี่ผมผมต้องเฮ็ดแนวใดก่อน
ครับ ก็ต้อง รู้ รายละเอียดของมันก่อนว่า อ่าโน้ตแต่ละโน้ตนี่มันอยู่หม้องใด
คันเอาจั่งซี้ผมผมรู้จักแต่โน้ตอยู่ Workpoint แต่ว่าโน้ตดนตรีผมบ่รู้จักเอา
<laughs>
เอาเป็นว่าดิบๆบ่รู้จักโน้ต
อืม
ครับ
อันดับแรก
อันดับแรกผู้บางคนเขาก็สิเขียนโน้ตติดไว้ก่อน
อืมโดเรมีฟาซอลลา
เพราะว่า ลักษณะการเป่าแคนนี่มันสิบ่คือพิณเดะพิณมันสิไล่ขั้นลงมาโดเรมีฟาซอลลาทีโด
อ๋อครับ
แต่ว่าเพิ่นนี่บ่คือบ้านเขาคือว่า
ไล่ขึ้นบ่
แบบใช้จังหวะเอ่อสัมผัสเอาคือกันกับคีย์บอร์ดนี่นะ
อ๋อ
คีย์บอร์ดไอ้ของคอมพิวเตอร์นี่
อ๋อ
เช่นลาเพิ่นก็อยู่นี่ลา
อืม
นี่คือเสียงลา
เสียงมา
ครับ
เสียงม้าเสียงแพะ
<laughs>
ว่าสมมุติว่าผมเอา
ครับ
พญาเพิงสิเป่าปุ๊บอันดับแรกปุ๊บเนี่ยสิสิเฮ็ดจั่งใดก่อน
วันนี้วันนี้เพิ่งสิเป่าบ่
สิเป่าสิเรียนเป่าแคนนี่แหละเอา
เออถ้าสิเรียนเป่าแคนนี่ก็ต้องไล่โน้ตซะก่อนนะไล่โน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดให้มันคล่องซะก่อน
อ๋อ อ๋อไล่
ไล่ไล่ไล่มือนี่มันคล่อง
มันไล่จากไสบัดโดโดอยู่ไสโด
นี่โด
โดอยู่สี่บ่
โด ครับ โดอยู่
คัน
อ่าโปซ้ายกับนิ้ว
กับสี่
แม่นครับอยู่ลูก
โอ้โดบ่นี่
ครับนี่โด
อืม
เราต้องได้จั่งซี้
อ๋อ
แล้วก็ให้รู้ซะก่อนว่าโดมันอยู่หม้องใด
อ๋อ
จะเกิดความชำนาญจนหลับตาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะน้องสิเขามาเบิ่งวิธีโดวิธีโด
<laughs> ไม่ใช่โลเอาเนี่ย
มีของเลยเอาเอา
ข้าไม่ก็
เอาเอาเอาอยู่นี่แหละ
ครับ
โดนี่
โด
สี่โป้ซ้าย
ครับอ้าวคันเรานับเป็นลูกที่หนึ่งลูกที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่ละทางมันสิมีแปดเอิ้นว่าแคนแปดคันแต่ละทางมีเก้าเอิ้นว่าแคนเก้าเพิ่นสิเสริมขึ้นมาอีกลูกหนึ่งแคนแต่โบราณแคนใหญ่ยาวสามเมตรพู้น
อ๋อ โอ้ ตอนนี้มีจักลูกนี่มีแปดบ่
มีแปดเอิ้นบาย
สอง
เป็นแปด
แปดคู่
สี่หกแปด
ก็เลยเอิ้นว่าแคนแปด
แค่นแปด
อ่า
โอ้มันมีแค่นเก้าอีก
ครับมีแคนเก้าอีกแคนเก้าเป็นแคนใหญ่แคนเป่าใส่ผีฟ้า
เอาอันดับแรกโดเรมีฟา
ค่ะโด ต่อไป
เล่อยู่พี่ที่บ้าน
แม่นเล่
เล่อยู่นั่งโอ้เล่ทั้งนั้น
ท่านี่แม่มันท่านี่ลูกมันลูกเล่
นะมีลูกมีแม่มีลูกมีพ่อพร้อมบัดนั้น
เป่าลูกกับแม่ใส่กัน
โอ้โดซี่โป้ซ้าย
นะ
ครับ
เล่ซี่ซี่ซ้าย
ครับสี่สี่สายกับ
กับกับนั่งขวา
ครับ
โอ้ไปประมาณนี้
มันจะเป่าแม่กับลูกใส่กัน
อืม
มีก็คือกันนี่มีเท่านี้
นี่กับกลางทั้งนี้โอ้สลับกัน
กับนี่ มันนี่ฟ้าฟ้าอยู่ทางนี้เบิดฟ้าเห็นบ่ฟ้ามันอยู่ทางนี้เบิดซ่อนซ่อนมีอยู่สามลูกซ่อนเพิ่นใส่หลายเสียงทางสั่นสุดสะเนียน
โดเลสมมติว่าเล่เล่ทางนี้บ่มีโอกาสมาเลยแม่นบ่ทางขวานี่บ่มีโอกาสมาเลย
เล่เล่ก็มีตัวนี้เล่
โอ้เล่มาพี่โอ้สลับกันขึ้นมา
แม่น ครับซ่อนซ่อนอยู่สองทางทางนี้สองทางนี้หนึ่งอย่างเงี้ยครับเป่าสุดสะเนียน
อืม
ที่ที่ที่นี่ที่
อืม
ที่ก็อยู่จังซี่คือกัน
อ๋อ
แล้วก็กลับมาดูคือเก่า
โอ้โอ้สี่กลางนั่งก่อยเป็นประมาณนี้ตัวนี้เนาะ
อ่า ซ่อนแล้วก็ลา
โอ้สี่กลาง
ครับมันสิสลับกันจังซี่บัดนี้เราสิใช้แบบสัมผัสคือกับเราเรียนพิมพ์คอมพิวเตอร์
อ๋อ
พอสัมผัสได้แล้วบ่ต้องเบิ่ง
อืมคล่องเกิดการทำงานแล้วเด้อ
หลับตา เออหลับตาใช้การสัมผัสกับหู
อืม
อันนี้บ่ค่อยได้ใช้ตาเพราะว่าตาสิแนมบ่เห็น <laughs>
แน่บ่เห็นตาเล่ครับ
พิณคือกันเด้พิณคันชำนาญแล้วเพิ่นก็บ่ใช้ตาคือกันเดะเพิ่นก็สิหลับตา
รับตาเสยรับตาเป่า
พ่อใหญ่สุกแต่กี้เลาปิดไฟต่อยามกลางคืนน่ะเสียงพิณม่วนคือหยังนี่
ต่อยพินเลยพี่น้องทางอุบลเอิ้นต่อยพิน
ตัวที่ตรงตัวที่ตรง
อืมต่อยฟินนะ
<laughs> ต่อยซุ่งต่อยซุ่ง
ต่อยต่อยเอ้าอันที่พ่อพ่อสิจำก่อนล่ำเก่าๆได้อยู่บ่เนาะลองเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย มันบ่เก่า
เป็นไปขี้ลองขี้ลำเพิ่นให้เราล่ำเนาะ
โอ
ครับอันนี้เป็นคีย์
้
G เนาะครับเนาะ
จีเป็นขี้จีบ่นี่
ทางใหญ่เป็นคีย์ G ลำเพลินส่วนมากก็เป็นคีย์ G นะ
ลองมึงลองมึง
อ่ะลองเบิ่งนะครับเสียงแคนฝากเสียงแคนไว้นำแหน่
อืมฝากแค่แก้มเพิ่นเบิ่งเนาะ เออมา ไม่ยากบ่ ฮะ
ลำพืชเนาะ
เพื่อน
ว่า <coughs> ไม่ขึ้นไม่ทัน พอเธอเปิดผ้าม่านกังแกงสว่างสีขาวขาว สาวหูมาพังลำไอ้คิดน้ำถูกแรงเศร้าไอ้คิดน้ำถูกแรงเศร้า โอ้ยคำนางนกเอียงพินหมากโพใส่นกเอียงพินหมากโพใส่ก็จังว่าแซวแซวเสียงบ่มีโตห้องแซวแซวห้องโตเดียวเบิดหมู่แซวแซวห้องโตเดียวเบิดหมู่ก็จังแม่นกมายีจูจังแม่นกมายีจูมันเต้นไตคอนพวกหมู่จรเต้นไตตำผาพวกหมู่จรเต้นไตตำผากะสักกุณาแนวนกมาชัวแซวในลาวสาวเอ้ยล่ามองมาพี่แน่สาวเอ้ยล่ามองมาพี่แน่อย่าซื้อเบิดไปแท้แน่อย่าซื้อเบิดไปแท้แน่คือมาใส่อ่านบ้านห่างบ้านบ้านห่างไกลกันบ้านห่างบ้านบ้านห่างไกลกันก็อย่าซื้อหนีเมียนอนก่อนพี่ชายเด้อน้องก็ก่อนพี่ชายเด้อน้องนมพนายคนโกคนโกคนโก ต่อวะต่อวะ
โอ้ขอบคุณเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณปราครับ
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณอาจารย์โต้ง นี่นะครับมันอยู่บ้านเฮาศิลปะการแสดงบ่ว่าสิเป็นแขนงแคนแขนงพิณ
อืม
ให้พี่น้องซอยกันอนุรักษ์มาด้วยครับพี่น้องเด้อเสียดาย เล็กน้อยรุ่นนี้หายากครับที่มาศึกษาเรื่องนี้
อืม
ผมเห็นอยู่ไสผมแบบผมดีใจผมปลื้มใจแทนบรรพบุรุษเฮา ที่เป็นลูกให้หลานสืบสานแล้วก็อนุรักษ์พวกดนตรีอีสานบ้านเฮาได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่อเมริกากับฟ้อนไทย <laughs> พี่น้องอยู่อเมริกาพี่น้องอยู่ต่างประเทศได้ยินเสียงพิณเสียงแคนก็คิดฮอดบ้านฮอดซอง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ศาสตร์
ศิลป์
ศิลป์
ถิ่นอีสาน
ถิ่นอีสาน
ครับศิลป์ถิ่นอีสาน
อาจารย์ตรงแล้วมีแห้งมีกำลังใจ สู้ต่อไปครับ การสร้างเครื่องดนตรีของบ้านเฮาเฮ็ดเองครับพี่น้องสนใจอยากได้
เออแค้นก็
พ่อเพิ่นก็สิเอาอยู่
อืมส่ง
พ่อเพิ่นก็สิเอาแค่อยู่นี่อยู่
อยากได้แค้นก็สั่งมา
สิเอาอยู่อยากได้ก็สั่งมาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยทุกผู้ทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ็ดให้ อืม อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ที่อยู่ต่างแดนและอยู่เมืองไทย เข้ามากด subscribe ผมแสนดีใจจนน้ำตาซึมผมบ่ลืม คุณท่านที่ติดตาม ผลงานโลกของเผิ่งนอพอนอพอพนอพอ